สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้อาจารย์ติงต๊องสิมาไฮ่มานาก่อน มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำมาละ ข้าวก็งามเด้อ น้ำก็เต็มไอ้นาอยู่ เอางามงาม ยามใส่พร้อมละมื้อนี้ จะสิได้บ่บุนี่ เบิ่งก่อน น้ำกำลังมาพี่น้อง โอ้ น้ำหลาย โอ้ ข้าวก็งามตัวนี้ อาจารย์ติงต๊องนี่ใส่ปุ๋ยหยังเนาะ พอดีว่าเด้ <laughs> พุ่นน่ะ โอ้ มีน้ำกับข้าวงามตัวนี้ มื้อนี้เป็นวันหยุดพอดี ผมก็เลยมาเลาะไฮ่เลาะนา เป็นวันหยุดของรัชกาลที่ 10 เพิ่น งานก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำมื้อนี้ เลยมาเลาะไฮ่เลาะนาก่อนจักหน่อย เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำตัวพี่น้อง เบิ่งดู นะ ย่าง สิพาย่างไปเบิ่ง ข้าวงามงาม ย่างเบิ่งข้าว เดี๋ยวหลังจากแล้วอันบ้านติชาร็อกแอนด์ราว ก็เลยต้อง ยามมื้อเช้าต้องมาเยี่ยมชมไร่สวนของเจ้าของ ไฮ่นาล่ะไป ว่าซั่น มื้อนี้ มื้อเช้านี่ไปเบิ่งป่าข้าวแล้ว บัดนี้มาเบิ่งไฮ่มันบัดนี้ งามครับ งาม ปีนี้เอาได้หลายเลยแหละปีนี้ ปีที่แล้วมัน 50 ฮาก <laughs> ปีที่แล้วนี่เกือบสิได้ฮาก ปีนี้สิเอา 50 หัวเบิ่งต่อเหง้า เฮ็ดได้บ่ แต่ว่าปีนี้ภูมิใจอยู่ครับ ภูมิใจ งาม งามแฮง แต่ก็ค่อยเบิ่งผลผลิตมันพุ้นล่ะ <laughs> ที่ได้บ่นะ ปีนี้ ปีกาย สามหัว 50 ฮาก แต่ว่าปีนี้อาจสิฮากเดียว แต่ว่าปีนี้ต้องเฮ็ดให้ได้ 50 หัว มันจะได้กลับกันเนาะพี่น้อง กลับกันกับปีที่แล้ว เบิ่งติล่ะ มันอาจารย์ติงต๊องงามงามปีนี้ เกษตรกรตัวจริงแหละตัวนี้ <laughs> พามาเยี่ยมชมครับ เยี่ยมชมไอ้ไฮ่มัน ไฮ่มัน เบิ่งต้นนี้ <laughs> ให้เบิ่งต้นเดียวล่ะ งามกว่าหมู่ <laughs> โอ้ หัวสิบ่แม่นเป็นโล